Cop Hero Thailand.
จันทร์สิริ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ที่การผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ตลอดจน ทางปปส.ภาค 9 ตำรวจ ภาคนราธิวาสและตำรวจภาค 9 ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะ วันนี้ก็ถือว่า เราจะมาสื่อสารให้ประชาชนได้รับรู้ว่า ได้มีการจับกุม มีผลงานของตำรวจทหารและฝ่ายปกครองได้ร่วมกัน จับกุมเครือข่ายนักค้ายาเสพติดรายสำคัญ ที่ รายแรกเป็นการนำยาเสพติด จากชายแดน ทางสามเหลี่ยมทองคำ กลับไป จับอยู่ที่ ปลายสุดของประเทศไทยคือที่ตากใบ จำนวน 9,000 กิโลไอซ์จำนวน 9,000 กิโลซึ่งถือว่ามีปริมาณมากนะแล้วก็รายที่2ก็จะเป็นการขยายเครือข่าย จากการจับ ยาไอซ์ครั้งที่แล้ว แล้วก็มีทรัพย์สินอยู่ ซึ่งอันนี้อยากจะเรียนให้ทราบว่า วันนี้ รัฐบาล ได้ให้ความสำคัญเรื่องการแก้ปัญหายาเสพติด อย่าง เด็ดขาด แล้วก็เราจะแก้ปัญหายาเสพติดให้ครบทุกวงจร ทั้งยาเสพติดในพื้นที่มีลักษณะต่างกับที่อื่น เรารวมถึงกระท่อม และกัญชา ซึ่งตอนนี้ ไม่มีกฎหมายที่จะควบคุม โดยตรง แต่ว่าทั้งสองสิ่งก็เป็นภัยกับประชาชน โดยเฉพาะไอซ์ต้องเรียนว่า ปัจจุบันเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยว่านราธิวาส คือไอซ์ ไม่สามารถมีเท้าเดินมาได้ แต่สามารถเดินทางมาถึงนราธิวาสได้ ซึ่งอันนี้ก็ท่านรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย เดี๋ยวอาจจะต้อง เราต้องมาหารือกัน ว่า คือปกติยาเสพติดไม่ควรจะเดินทางมาถึงได้ เราก็จึงพบว่าการจับกุมครั้งนี้ ทำให้มีการจับกุมไอซ์เนี่ย สูงสุด ใน คือนราธิวาสเนี่ยสูงเข้ากับชุมพร เหตุที่ชุมพรเยอะเพราะมีด่านสกัด อันนี้ก็ตัวเลขเมื่อเช้านี้ลองให้รวบรวมเนี่ยไอซ์จับครั้งนี้ด้วย จะเป็นจำนวน 1,625 กิโล ที่ปลายทางมาแค่นราธิวาสนะถ้าบวกปัตตานีบวกสงขลาเข้าไปเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลย คือแสดงว่าที่ใหญ่กว่าไอซ์คือคนที่ค้า ที่อยู่เบื้องหลังนะ ครั้งนี้ต้องขอชื่นชมผลงานของทาง กองทัพภาค 4 กรมน.ทางตำรวจทางฝ่ายปกครองที่วันนี้อยากจะส่งสัญญาณไปให้ข้าราชการทั้งหมดเนี่ย เราจะต้อง ไม่ปล่อยให้ยาเสพติดมาทำร้าย ประชาชนยิ่งเศรษฐกิจเราลำบากแล้วทำให้คนกลุ่มนี้เมื่อพลาดเข้าไปใช้ยาเสพติด ยิ่งลำบากใหญ่ จะไปก่อเหตุนอกจากติดยาเสพติดแล้วก็ไป ก่อเหตุความไม่สงบในสังคมมากมาย ตั้งแต่ลักทรัพย์ไปทำให้ครอบครัวแตกแยก ดังนั้นการแก้ปัญหายาเสพติดจึงเป็นวาระที่รัฐบาลจะร่วมกันแก้ปัญหา โดยเฉพาะทางมหาดไทยรักษาการนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมท่านให้ท่านเดชอิศม์เนี่ยคุมกรมปกครองท้องถิ่น ซึ่งอยู่ในทุกพื้นที่แล้วท้องถิ่นก็ต้องหันมาร่วมกันแก้ยาเสพติดด้วย แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขท่านสมศักดิ์ก็ให้ชัยชนะเดชเดโชเนี่ยมาทำยังไงให้ทุกคนจะต้องร่วมกันทางปปส.ด้วยว่าคนที่ติดยาแล้วต้องการที่จะรักษาต้องไม่เสียเงิน ต้องได้รักษาให้ถ้าคุณมีจิตใจที่สูงส่งตัดสินใจมารักษาต้องรักษาให้กลับไปอยู่ในสภาพเดิมอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะกราบเรียนซึ่งรายละเอียดในการจับกลุ่มก็จะขอให้ทางหน่วยปฏิบัติได้ เล่าขยายให้ประชาชนฟังนะเชิญครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านเลขาปปส.ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9ครับ ผมเองก็ต้องขอชื่นชมนะครับ ในการปฏิบัติงานร่วมกันของฝ่ายตำรวจ ฝ่ายปกครองฝ่ายทหารและก็ปปส.ในการจับกุม ยาไอรถใหญ่ในครั้งนี้รวมถึงการขยายผลการยึดทรัพย์ในวันที่นำมาสู่การแถลงข่าวในวันนี้ครับ สำหรับงานสำคัญของกองทัพภาคที่ 4 กองบัญชาการรักษาความมั่นคงภาค 4 ส่วนหน้านะครับในการแก้ไขปัญหา เรื่องหลักนะครับก็คือเรื่องของการควบคุมพื้นที่ ป้องกันเหตุร้าย แล้วก็ งานอีกงานที่สำคัญคืองาน ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด แต่จากการที่ผมมาในพื้นที่นะครับไม่ว่าผมเองหรือแม้แต่กำลังพลต่างเนี่ย ถ้าสอบถามชาวบ้านนะครับว่า ปัญหาปากท้อง ปัญหาความแรงในพื้นที่และก็ปัญหายาเสพติด ถ้าไล่ความสำคัญ พี่น้องในพื้นที่ต้องการแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นลำดับแรกเพราะว่าเกือบทุกหย่อมย่าในพื้นที่นะครับแล้วก็ในส่วนของการแก้ไขปัญหายาเสพติดทั้งเรื่องการป้องกันการปราบปราม การปราบฟื้นฟูและก็การ ฟื้นฟูต่างๆแล้วก็ในการทำงานร่วมกัน นอกจากในพื้นที่ที่ผมกล่าวมาแล้วนี่ครับก็สำคัญก็คือเรื่องของการทำงานร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านเรา เพราะว่า ยาเสพติดเราควบคุมได้จับกุมได้นะครับ ส่วนหนึ่งคือใช้ในพื้นที่ อีกส่วนหนึ่งก็เข้าสู่ประเทศบ้านเราเพื่อนบ้านเรา แล้วก็เข้าสู่ประเทศที่3นั่นแล้วเนี่ยการทำงานในพื้นที่ ก็ส่วนหนึ่งที่ต้องร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดที่ผมกล่าวมาแล้ว อีกส่วนหนึ่งคือการทำงานร่วมกับทางประเทศเพื่อนบ้านเราในการแจ้งเบาะแสหรือร่วมกันปราบปรามนะครับ นั่นคือเรื่องของการป้องกันการปราบปราม ส่วนเรื่องที่สำคัญคือผมเองเนี่ยก็อยากจะนำเรียนว่า เรื่องยาเสพติดนะครับในพื้นที่นี้เนี่ยก็ต้องมาทบทวนกันว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการป้องกันปราบปรามบำบัดฟื้นฟูแล้วนะครับมาอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญก็คือปัจจุบันเองเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล ในส่วนหนึ่งที่ในระดับพื้นที่นะครับที่ทำเห็นได้ว่าในส่วนของชุมชนหมู่บ้าน ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นผู้นำศาสนาได้ร่วมกัน แก้ไขปัญหามากยิ่งขึ้น ก็นำไปสู่เรื่องของการใช้หลัก ตำรวจบ้านก้าวดีภูมิปากัดคือว่าทำไงว่าปัญหายาเสพติดนี้ให้ชุมชนหรือหมู่บ้านเนี่ยมาคุยกัน ว่าจะช่วยกันดูแลอย่างไร ใช้กฎทางสังคมอย่างไรในการช่วยไม่ว่าเรื่องของการป้องกันและก็การปราบปราม ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการขับเคลื่อนร่วมกับทางสปอย่างต่อเนื่อง และก็ในหลายพื้นที่นะครับก็นำไปสู่การ แก้ไขปัญหายาเสพติดโดยชุมชน อย่างเช่นว่าทางด้านอำเภอบายอจังหวัดปัตตานีต่างๆก็มีหลายพื้นที่นะครับที่ การใช้หลักตำรวจบ้านก้าวดีภูมิปากัดเนี่ยและแก้ไขปัญหาโดยชุมชนได้ผลนะครับ ผมก็คงจะนำเรียนต้นแค่นี้ครับ ในส่วนของการผลการปฏิบัติก็ขออนุญาตให้ทางหน่วยที่ปฏิบัติในพื้นที่ได้นำเรียนให้สื่อมวลชนได้ทราบต่อไปครับ
ครับกราบเรียนท่าน พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมแถลงข่าว และก็พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทั้งหลายครับ คือปัญหายาเสพติดถือว่าเป็น ปัญหาที่สำคัญที่สุดระดับต้นๆของประเทศไทยเวลานี้นะครับ ทางกระทรวงมหาดไทย โดยท่านภูมิธรรมเวชยชัย ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ออกนโยบายอย่างชัดเจนว่า ต่อไปนี้จะต้องไม่มีผู้เสพ และต้องไม่มีผู้ค้า เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่พวกเราไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารฝ่ายปกครอง DSI พี่น้องสื่อมวลชนทั้งหมดครับ ต้องรวมพลังกันอย่างจริงจัง นะครับ เพื่อบรรลุเป้าหมายให้ได้ วันนี้ถ้าจับได้ เราต้องย้อนกลับไปถึงต้นทางให้ได้ ว่ามาจากไหนมาอย่างไร แล้วปลายทางไปจบที่ใคร นะครับ ต้องขุดรากถอนโคนกระบวนการนี้ให้ได้ทั้งหมด นะครับมันอยากฝากไปถึง กระบวนการค้ายาเสพติด ทุกคนนะครับ ไม่ว่าผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้อยู่เบื้องหน้า หรือผู้สมคบ ว่าต่อไปนี้ ถ้าท่านยังไม่เลิก ท่านจะยังอยู่แบบปกติสุขในประเทศไทยไม่ได้โดยเด็ดขาด นะครับ ก็อยากฝากพี่น้องสื่อมวลชนช่วยสื่อให้ชัดเจนด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ผมเรียนว่าทุกหมู่บ้านมีการ ร่วมพลังกันในการดำเนินการในการไม่เอาพืชกระท่อมนะครับ ในส่วนสปตนั้นก็ส่งเสริมสนับสนุนในทุกกิจกรรมนะครับ แล้วก็ผ่านกลไกทางที่ท่านแม่ทัพได้กล่าวนะครับ ในเรื่องของทำเล 9D นะครับ หมู่บ้านไหนให้ความ มุ่งมั่นในการดำเนินการในเรื่องนี้ก็จะลงไปสนับสนุน support ในทุกมิตินะครับ ทั้งเรื่องการพัฒนาการส่งเสริมอาชีพต่างๆ ในองค์กรสอดคล้องเพื่อให้เขานั้นมีความมั่นคงและมีความยั่งยืนในเรื่องแนวทางนี้แล้วก็ให้ความสำคัญให้เห็นว่ารัฐบาลนั้นให้ความ จริงจังและจริงใจในเรื่องนี้นะครับ ในการส่งเสริมภาคประชาชนให้มีส่วนร่วม อันนี้ก็ดำเนินแล้วก็เดี๋ยวจะครบ 120 วันแล้วก็อย่างที่ท่านบอกนะครับ ต้องขอบคุณประชาชนนะครับ ต้องขอบคุณประชาชนที่ทำหน้าที่นี้ให้รัฐนั้นสามารถทำงานได้อย่างเข้มแข็ง และมีความยั่งยืนต่อไปขอบคุณครับ
กับน้ำยาที่ ตรวจพิสูจน์เมื่อวานมันมีการอภิปรายว่าน้ำยาของ เมื่อวานมีการอภิปรายว่าน้ำยาของปปส เข้าใจผิดว่าแพงแต่ปปสนี่ซื้อถูกที่สุดเพราะเราซื้อเยอะนะเฉลี่ยก็เกิด ในการตรวจครั้งเนี่ยประมาณสัก8 บาทเนี่ยเวลาตรวจทีนึง แต่ว่าอันอื่นก็ไม่ได้มีอะไรเขาซื้อกับอย.อันนี้อย.ปริมาณน้อยมันจะแพงกว่าปปสซื้อ นี่พอออกมาเป็นสีม่วงก็คือ นี่คือยาเสพติดอันนี้ไอซ์ใช่ไหม สีน้ำตาลเข้มนะครับ
อ๋อ เพราะว่า
ได้ได้ได้
จากเวิร์คพอยท์ครับท่าน ใช่ไหมครับ จากเวิร์คพอยท์ครับท่าน จากเคสนี้ครับโดนมีการควบคุมจับยาไอซ์ได้ แบบเกือบตันกว่าเนี่ย เราจะมีมาตรการในการที่จะปิดกั้นการสกัดกั้นในการส่งยามาในภาคใต้เพื่อส่งออกไปต่างประเทศได้ยังไงบ้างครับ
คือผู้ค้ายา ปลายทางยาออกนอกประเทศได้ ราคาจะสูงกว่าในเมืองไทยเกือบ10 เท่านะอันนี้ก็ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ค้ายาหรือผู้ผลิตหรือผู้สั่งยาเนี่ย มีรายได้สูง แต่ความเสี่ยงในการถูกจับกุมมันน้อย แต่ว่าคนที่ถูกเสี่ยงจับกุมน้อยคือผู้ขน หรือผู้เสพพวกนี้จะ มีความเสี่ยงสูงแต่รายได้ค่าจ้างขนไม่มากนัก ซึ่งคำถามนี้จึงเป็นคำถามที่เราจะต้องแก้ไข วันนี้เราจะมีตัวชี้วัด ที่สำคัญก็คือการจัดการกับผู้ค้ารายใหญ่นะผู้บงการ ซึ่งมาตรการก็คือเป็นมาตรการ เฉียบขาดทางกฎหมายนะ คือ จะ ฝากบอกว่าคนพวกนี้บางทีอาจจะมีคนรู้เท่าไม่ถึงการเข้าไปใกล้ชิด หรือ จะแสดงตนว่าคนกลุ่มนี้เป็นผู้ค้ำยัน หรือเป็นไม้ค้ำยัน ก็อยากจะเรียนว่าใน รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยเราจะปกป้อง เจ้าหน้าที่รัฐที่ทำความดีและแก้ปัญหายาเสพติด แล้วก็ถ้านักค้ายาเสพติดถ้าจะไปย้าย คนที่จับยาเสพติดเนี่ย จะต้องไม่มีอ่ะนะคืออยากให้ข้าราชการมีความมั่นใจว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง การส่ง มรดกที่ดีไปยังอนาคตคือลูกหลาน ส่วนการสกัดกั้นนั้นเราต้องทำทุกวิถีทางเมื่อเราจัดการนักค้ารายสำคัญได้เนี่ย พลังในการนำมาในประเทศมันก็จะไม่มีละเพราะวันนี้ยาเสพติดไม่ได้ผลิตในประเทศผลิตนอกประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง ที่อยากจะเรียนแล้วก็ ตัวเลขที่ค่อนข้างน่าตกใจนะครับว่า ทำไมปลายทาง จึงไปทางจังหวัดภาคใต้เพราะว่าประเทศ ทาง คาบสมุทรอินโดจีนทางอ่าวไทยไปเนี่ยเขาต้องการยาและยาพอออกไปได้จะมีราคาสูง ก็เป็นเรื่องที่นักค้าจะต้องทำทุกวิถีทางที่ให้เดินทางมาส่วนนี้ก็ตอนนี้ก็ต้องเรียนว่าในช่วง 2-3 ปีเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พยายามเต็มที่โดยเฉพาะทางกองทัพภาค 4เนี่ย เอาไปสกัดที่ชุมพรจับได้เยอะมากนะฮะแต่ว่ามันก็ยังเล็ดลอดมาข้างในก็จะ ที่สำคัญที่สุดคือข้อมูลวันนี้เวลาเราสอบสวนมีการซัดทอดไปถึงใครซัดทอดครั้งแรกเราอาจจะไม่เชื่อแต่เราต้องไปหาหลักฐานนะแล้วก็อยากจะ ฝากไปถึงข้าราชการเรามาช่วยกันครับเพราะวันนี้ประชาชน เห็นว่า ยังมี ถ้ายาเสพติดล็อตใหญ่ๆยังมาได้เนี่ย มันเหมือนว่า มีการ ไม่เคารพ ประชาชนไม่พอยังหยามเจ้าหน้าที่รัฐที่มีหน้าที่ในการปราบยาเสพติดด้วยครับ
ธิวาสครับ ซึ่ง ชุดจับกุมก็ได้ทำการสืบสวนติดตามเป็นระยะเวลาประมาณ 2 เดือนครับ ก็จนวันเกิดเหตุครับได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่า มี รถขนยาเสพติดครับลำเลียงจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับมายังอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสครับ โดยเป็นการลำเลียงโดยรถยนต์กระบะรั้วครับ แล้วก็มีการใช้ผักกระหล่ำปีครับบังหน้าครับจนกระทั่งชุดจับกุมครับได้พบ บุคคลต้องสงสัยครับจำนวน1คนพร้อมกับ รถยนต์1คันครับเมื่อไปถึงก็พบรถยนต์กระบะคันนี้ได้ออกขับออกไปโดยที่ว่าชุดจับกุมได้แสดง ผู้ต้องหาครับได้ถูกแสดงตนแล้วก็ทำการตรวจสอบประวัติว่าเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ1ราย ทางชุดจับกุมจึงได้แบ่งเป็น2ชุดครับ1ชุดคือไล่ติดตามรถยนต์กระบะไปส่วนอีก1ชุดได้ทำการสอบถามครับ จากนั้นครับได้ทำการสกัดจับรถยนต์กระบะไว้ได้ครับแต่คนขับครับใช้ อาศัยความชำนาญในพื้นที่ครับหลบหนีไปครับจึงได้เชิญตัวผู้ต้องหาครับมายังรถยนต์กระบะ จากการตรวจค้นพบยาไอซ์900 กิโลกรัมครับพร้อม กับมีผักกะหล่ำปีบังหน้าครับจึงได้ควบคุมตัวมายังศูนย์ขยายผลยาเสพติดครับแล้วก็ทำการซักถามซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนครับแล้วก็จะออกหมายจับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งผู้สั่งการผู้ติดต่อครับต่อไปครับ ขอบคุณครับ
การบูรณาการกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ปปส.และเจ้าหน้าที่ DSI นะครับ ในการเข้าตรวจยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องกับการกระทำผิด จากกรณี จับกุมผู้ต้องหาจำนวน 3 รายครับ พร้อมยาไอซ์ น้ำหนัก 615 กิโล ในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 68 ครับ ซึ่งท่านรัฐมนตรีก็ได้รัฐมนตรียุติธรรมนะครับก็ได้กรุณามาแถลงข่าวด้วยตนเองแล้วเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 68 ที่ผ่านมาครับ ก็ในคดีนี้นะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อเป็นการทำลายเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้สิ้นซากนะครับ ก็ได้ดำเนินการสืบสวนขยายผลมาอย่างต่อเนื่องนะครับ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมครับสามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับบุคคลในเครือข่ายดังกล่าวเนี่ยจำนวน 4 รายครับก็คือนายอานนท์มูซอนายอภิชัยบิดหลง นายสุกิตรียูโซะและนายธวัชชัย จักจันนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ระหว่างการหลบหนี และในขณะเดียวกันนะในส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็ได้ดำเนินการสืบทรัพย์ที่เกี่ยวเนื่องกับการกระทำผิดนะจนกระทั่งเมื่อวันที่ 14 สิงหาที่ผ่านมานะเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกัน ตรวจค้นเป้าหมายจำนวน 5 เป้าหมาย และสามารถตรวจยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องกับการกระทำผิดมูลค่าประมาณ 20 ล้านบาทครับ ในส่วน รายละเอียดการปฏิบัตินะครับ ทางตำรวจภูธรภาค 9 ครับขออนุญาตให้ทางปปส.ภาค 9 เป็นผู้นำเรียนขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและก็รัฐมนตรีว่าการช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ในส่วนของการปฏิบัติการในวันที่ 13-14 สิงหาคม 2568 นะครับภายหลังจากมีการจับกุมนายอภิชัยบินหลง และก็นายอานนท์มูซอ ที่มีการขยายผลออกหมายจับได้4รายนะครับ ครับซึ่งในการปฏิบัติในวันที่ 14 สิงหาคม 2568 ทางสำนักงานปปส.ได้ประสานการปฏิบัติการร่วมกับตำรวจปราบปรามยาเสพติดประเทศมาเลเซียนะครับในช่วงเช้าวันเดียวกันตำรวจปราบปรามยาเสพติดประเทศมาเลเซียได้จับกุมผู้ต้องสงสัย ซึ่งเป็นที่ให้หลบซ่อนพักพิงของนายอภิชัยกับนายอามินมูซอได้3รายขณะนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ตำรวจเกษมัตรัฐกาลันตันครับในส่วนของการปฏิบัติการกับทรัพย์สินนะครับได้ทำการตรวจค้นเป้าหมายจำนวน3เป้าหมายของนายอภิชัยบินหลงในส่วนของนายอามินมูซอ2เป้าหมายครับทรัพย์สินที่เรายึดได้เป็น ผู้เกี่ยวข้องชั้นแรกก็คือกลุ่มเครือญาติที่มีการถือครองทรัพย์สินแทนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นของนายอภิชัยบินหลงนะครับก็ประกอบด้วยกระเป๋าแบรนด์เนมมีเรือเจ็ตสกี2ลำนะครับก็ทรัพย์สินอื่นๆนะครับแต่ที่มากสุดก็จะอยู่ในส่วนของน้องสาวของนายอภิชัยบินหลงนะครับซึ่งได้ถือครองทรัพย์สินแทนก็จะเป็นรถยนต์หรูกระเป๋าหรูนะครับ ที่มีการซุกซ่อนทรัพย์สินอยู่ภายในบ้านนะครับประกอบกับในวันดังกล่าวนะครับได้มีการ ตรวจสอบพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องในคดีนะครับเพื่อมาทำการสืบสวนทางการเงินเพิ่มเติมนะครับขออนุญาตนำเรียนว่าในการปฏิบัติการครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกของเครือข่ายนี้ครับทางปปส.ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมที่จะขยายผลเส้นทางทางการเงินของกลุ่มดังกล่าวเนื่องจากว่าการสืบสวนเส้นทางการเงินเราพบเหตุต้องสงสัยนะครับว่ากลุ่มเครือข่ายนายทุนนี้จะอยู่ในฝั่งประเทศมาเลเซียนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่2คนเขาได้มีการเคลื่อนไหวแล้วก็สั่งยาเสพติดเข้ามาจำหน่ายในประเทศเพื่อนบ้านครับในส่วนของสำนักงานปปส.ขออนุญาตนำเรียนครับ
วันทางรัฐก็แค่ประเมินแต่ว่าทางสปต.กับทางกองทัพคือพลังจิตอาสาเนี่ย ใหญ่กว่าพลังกฎหมายอีกนะอันนี้อยากจะเรียนให้ทราบแล้วก็ จากการที่ได้รับรายงานจากการที่ชาวบ้านเวลา จะตัดต้นกระท่อมหรือจะทำอะไรเนี่ยก็จะส่งไลน์ไปถึงรัฐมนตรีเพิ่นเคยอยู่ภาคใต้เนี่ยบางคนรู้จักพออ้อมไปเราก็ ส่งหัวใจให้ดีใจกับการเสียสละการทำงานนะครับ ครับ